เจ้าสบายดีนะสบายดีข้าเจ้ารอในไลน์ขอบคุณที้าเดี่ยวกลับเดี๋ยวที่ทำงานค่ายเดค่ายเดย์ี้แก่เนาะวันนี้กับขามีโอกาสมาเยี่ยมยามที่นี่ไปหาน้องอุทัยแับนี้มาหาน้องทงนงทงนงทงมาต่อเลยเนาะจะละมามาเลยให้คุ้มให้คุ้มด้วยนะให้คุ้มขับข้าเวลามาบพอใเวลาัไปเกี่ยวให้คุ้มด้วยเนาะไปไป เพื่อนที่ให้เข้าอยู่รับเ่ันเรีอนเผ็ิบหาหัวเลยชาหัวเลยปีนสับถถุรักเขาวปีนสับว่ารักเขาว่าทางเขาถเออมีทางขาทั้งนั้นเรากับเขับไปบิ้งนะผู้าก็พาเขาเนี่ยลาเอ้าสบายดีสบายดีงามทตัวนี่งามบ่งามในตัวเยเพนมีเจ้าของแล้วปนเนาะมีแล้วบอกจักแล้วขอจักไปให้เพื่อนพาเขาไปป่ะไปลา พาขอเลาะเนี่ยจกเจ้าท่านเคยมาก่อนน่ะมีใชาเป็นนองพงษ์เนาะตอนนี้จะเฮามีเฮามีไก่เนาะพาพาเที่ยวมนันนี่สาวไายกับตุ้ยง ชงคนะช่อนี้่นะไปเฮ็ดทานเนาะบีีิ่หรือเปยากไปหาเพิ่นก่อนเนาะไปเพิ่งพาอยไปเาะบบ่เฮือนน้องทงน่ะนี่เฮือนน้องทงเขาพอดว่าเขาไปรับไปไงไหม่นตอนด้เอุ่่งทงเอนนเพื่อนบอเอตู้ทงนะเอตู้บนงทงาเป็นสตล์ของทีมงานครลองห้องแบบองห้องแบบทีมงานใายดีเนะ ก็ออนุญาตน้องห้องอแบบใหม่ได้น้องเด้อตุทงอยู่เพื่นบอ่อตุทงสบายดีมีคนอยู่หือนอยู่บออ่อรักเขาเพืน่นได้เนห,ห่างบ่ออยู่บริเงินเสียงนี่เด,ด,ด็กน้อยนะอเนาะก,ก็เป็นไปเป็นมาของน้องทงนี่มันเป็นไปเป็นมาอะไรอันนี้อยากให้เจ้าอธิบายอธิบายพังในประวัติเป็นนานขอบคเครมากเื่อ จะกำลัยืนอยู่พี่ยืนใกล้ๆอยู่เ่าน้องคงกับเพื่อนแบบว่าเพื่อนมีพ่อหน้านอสลายกบ่เนี่ยใจได้กับบาทที่นี่พ่อพอเลี้ยงบ่กไงนะพ่อเลี้ยงเนี่ยเพื่อนพ่อเลี้ยงพ่อหน้าเนี่ยบานเขาจะเข้าใจพ่อเลี้ยงไล่ออกจากเพื่อนว่าต้องขี้ค้าเดี๋ยอย่างนอสกับโบเขาแน่ใจเนาะสีผดก่อนเพื่อนมาถ่ายเนาะกับแบบว่าเพื่อนกับไปอยู่เพื่อทบบัวให้ไปหน้าแต่ก็มีผู้ใจบุญไปเห็นไปพบไปเห็นแต่บุคคลว่า ภัยเป็นคนไปเห็นเพิ่นตอนแรกกับผแน่ใจเนะเาะแต่เพิ่นก็นเลยไปทายทำดนการหลายซอกก็เลยฮู้นะในการทายกันกนาดปีตนลทุงสารเพิ่นราวาเพิ่นเป็นผุ้ไทร,รตัวน้นอยคนเดียวไป,อ,ไปอยู่กระท่อมกลางห้ไปหน้าบ่มีเขาอยู่เขากินเนาะเพอ้อนว่าพอเลี่ยงไ่ออกแต่เฮือนเนาะแมแล้วมีผัวนใจบุญว่ามีคนไปเห็นเนาะและ้วได้ทายแหละ คาะชีวิตของน้องเพิ่นในการที่หญ่ใจดีแบบซอยเหลือเขาม้าเพิ่นจะมีเคลื่อนซ่านทุกมือนี้เคื่อนกายเอฟซียังซอยเหลือเนาะเพื่อจดีซอยเนาะเคลื่อนผืนกับความเป็นไปเป็นมาเน่นี้เนาะเพราะว่าทางช่องเขาอยากฮู้บอกอยากฮู้บอกว่าได้ยินแต่ซื้อเบิ่งในยูทูบได้ยินแต่อันยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะไปเฮือนน้องทงไปเฮือนน้องทงว่ะประมาณอายุเพิ่นกับประมาณสองปี อือโอ้ซาปีเนาะแหนแหนเผิ่นกะคนแค่แน่แล้วบัดนเนาะมีเพื่อนมียางรังบ้างงามๆยัง้วะ่ะมยังบ่ท่านมีครอบครัวบอลตรงยังิ่นบ่านยังอีกขอเวลาอีกสามสี่ปีหาเงินหาคํำเก็บทานก้อนอยังตังตู่ก็ได้อันนี้งาบ้านยังอันนี้เอาเอนเขาเอินอเอ้นกันว่าหลายๆชองเอิ้นกันว่าหมู่บ้านทรายอยู่นครเพราะว่ามันจะมีแบบ หลายครอบครัวที่ยากจนนะครับแบบมาอยู่นี่่มาอยูพร้อมๆกันก็เลยแบบว่ามีผู้ใหญ่หลายภาคส่วนเขามาซอยเหลือเขามาหมู่บ้านนี่ก็มีีเพื่อนน้องทงเพื่อนเอ๊ะสาเพื่อนเอ๊หล่าก็เลยเอิ้นกันว่าหมู่บ้านสายบุตรสี่หลังคาแมนเบมาเลยสี่หลังคานี่แเมนเบิดเอาพ้าของไปเบิ้งเน่ยเมืองนี่เมืองอย่างเมืองเมืองไก่สดเนาะยามาอยู่พร้อมผัากับเมนเมืองไก่สดหมูเมนเนาะสาวลายสาวลายสาวลายตุไลายก็ได้เนาะเเราอิ้นตุไลายอ่ะ โดยห้าสิบห้าใบเบิ้งเรือนฟองเกรย์คุ้นลังเด้เสียไรเด้อเอ้ยสมไอสมบัติกับเบื้องสาวคนนั้นเดี๋ยวอาวฝากคนไปเบิ้งแหนเอาเสียไรยดี้ยมาจากเชื่อนา้ออาว์น้อเฮ้ยน้องทงอยู่แล้วอ้าวอยู่นีวะจ๋าอ้าวสบายดีตัวตัวอลาปลาปลากรงนี่ยเสือปลากระตุ้งเลยบอกชี้นี่ปลาน้องทงหรือว่าตู้ทงเนาะเออคนญานเอิ้นตู้ทงเด้ออ้าวสบายดีเนาะน้องทงเนาะทีมงานมาจาก พี่วานค่ายดีค่ายดีขี้เกียจมาเยี่ยมมายามอยู่เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นบริษัทขี้เกียจที่ที่ว่าใหญ่เติบเอาเนาะให้เนาะให้น้องทรงไปนั่งทางพุ่นเนาะมันจังจังห่มจังเย็นเนาะอ่าคิดว่าคิดว่าชีบบ่พ่อเพิ่นเลยได้นี่เออว่าสิไปแล้วว่ะเมื่อแล้วตัวยุ่งถือว่าตัวยุ่งนี่โชคดีได้นี่โชคดีแล้ว ผมเป็นคนดังนะมาได้สัมผัสตัวยุ่งนั่งบนนี้เด้อสัมผัสนางเพียงกันเน่ยอืมเริ่มเล็กที่สบายดีสบายดีเนาะสบายดียิ่เพื่อนอ่าสบายดีสบายดีคิดว่าตัวยุ่งสี่มาได้มาเห็นเนาะมือนน้องทงเนาะเป็นเนาะมันนี่ก็ถือว่าโชคดีแหละของทีมงานใครดีใครดีมาห้องเพิ่อนเพิ่นนอนพักผ่อนตัวเพิ่นพักผ่อนอ่ะพักผ่อนเนาะ อากาศมันฮอนเนาะน้องเขาพรอยู่เนาะอากาศฮอนเนี่ยย้ำมาอีกก็ได้เนี่ยมันใกล้ๆกันมีอยังกระทำขอจับเนี่ยนะน้องม่แตัวจริงเจริงเนาะบอยุ่งบ่าทงเนาะอันนี้เรียว่าน้องทงเนาะแม่น้องทงเอินนองเอิญเบาก็ได้พอเนาะทำหน้าตเอินตู้เด้อน้องเนาะพอวัดทีมงานเราเคยเอินกันเนี่ยเอินตู้เอินตู้เนาะทีน้องเอิญตู้ลกใหมายม่ติดใจนะตู้ยุงเก็บค้าว่าอายุน้อยกลัวกะ ชว่าห้องน้องอะไรเนาะแมนพ่้มาน้องทงอะไรตีได้ลายแบบนะแมนแมนเนี่ยเป็นพิมูนะทันชุภาพชู่หูกช้าวานช้าเนาะคิดว่าได้เห็นแต่ละเท่อกาเห็นแต่ในใน y o u t u b e เนาะในช่อง YouTube ดังๆของแต่ละแต่ละช่องของยูทูบเบอร์เนาะได้ม่เห็นตัวจริงแล้วมือนี้กะอใจใาหลายอยู่ยู่เฮือนก็ผ่ันเนาะอ๋อ อยู่กันกับน้องนี่วันอาทิตย์เป็นเสื้อสีแดงให้น้องทุ่งป๋าเสื้อครับมาดีเนาะเสื้องามเนาะเสื้อเสื้อเบาเบาเตียงทองเนาะเบาเตียงทองบอกมาให้หรือว่าบ่อจันทร์โอ้บ่อจันท์แซนเนลผนเอามาฝากเนาะบ่อจันทร์พักมาเรื่ออยู่บ่เนี่ยนี่เราบริมาณบรมมาเลยเนาะแต่ก่อนเรามาดูบ่โอ้ เสียงามที่จะอยากได้อยู่ประตูได้อยุบก็ได้อยากได้บัดเมื่อไรเมื่อขอน้ำเบาเตียงเจ้าเด้อเบาเตียงเนาะเพิ่นมาจะขอพัเพิ่นมาเพิ่นหายเยู่แล้วช้ำเสือตัวเดียวนี่พลังงานตัวเลยช้ำเสือพิ่นหายฮอดทิพตุยเสือช้ำเสือช้ำนี่ยิ่งซื่อเพิ่อนหิ้งเพิ่นก้ามไม้ไว้หิ้งช้ายเพิ่นนะเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะให้เนาะน้องเนาะเป็นกำลังใจให้ไอตี้ไอเตียงหรือว่าเบาเตียงเนาะเบาเตียงเพิ่นนาะ แต่เกาตอนเช้าๆเนี่ยเห็นแล็บดชอมรถรดหลุพันขี้ไก่หนาเหอนเขาเนาะไปนบ่ไปหาซอยเดือคนบางมือเพิ่นจากขี้มาแหลจอดอยู่หนาเือนหนาบ้านหนาห้องสีเฮาแลวเพิ่นกระถอยรถเขาห้องสีเฮาเพิ่นมาซีเขาเนาะเพราะว่าพุดนูนเขาอยู่ทีมงานค่ายดีค่ายดีที่เก่บมานะไปซื้อเขาน้าบ่เพราะว่าอันห้องสีเนาะทางเพิ่นทางชุมออ้เห็ดเียกอยู่ห้องสีห้องสีอยู่บันโคกไงนะแหลบ้านดีกันครับ บ่เตียงทองเนาะแกเพิ่นซีมาซีเข่าซอยซอยสุมหาตลอดเลยกะเงินนึงเท่าเพิ่นกะหายเนาะเล็กหน่อยใกรรมกรเฮากินน้ำกินในเพิ่นแบ่งปันผูละเชาาผูละสามชีพเนาะเพิ่นหายเนาะแต่ก็แล้วเาบากทเสือนี่โอ้ยสบายตัวเองจังใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าเตียงทองเนาะเอาทถทมน้องทรงโตจงน้องทรงอต่อเลยบ่จะกี่ถามเรื่องไงมีลูกมีเมียหรือเปล่าเนาะ เอยังบ่ม um, ีอ <ninety> ืมิะไ้อยู่บ่ยังบ่าะเฮายังตั้งตั้งตนตั้งโตกว่านาะวันซานเนาะเฮ็ดยังขูมือนีิเนาะเฮ็ดทานนี่แหละอืมเฮ็ดทานมือหน้าอันไอ้ชาวขี้แกบมาให้ขี้แกบเจ้าเจ้าเอาเอาใส่ยังเผาทานเฮ็ดทานแบบเตาแบบเตาอบบนเนาะเตาแบบเตาเตาผี เมนเนอกแบบนั Man, no, like long, long, like ้นจะกลําบากว่า <decoration> ง <noise> no. ่ายคือยากนะใช่แบบใดตัวใช่ใช่แบบขี้แกบเผาบ่ะขขี้ดย่าขี้ด้วยขีอันี้ขี้แกบได้บ่ะขี้แกบอ็ได้อยู่ต้องได้เผามันเลต้องเต้องเอาเอาเอเอาเอตเอาเอาเอาเอ็เอาเอานอา้อเออเอเาอเอเาอบเเเเเาเอ มีเวลาว่างให้ตุ้ยุงมาสอนให้เนาะแมนคอยเชี่ยวชาญเรื่องเตาคอยก็ไหนเคยผ่านมาเลยตุ้ยุงมาสอนให้ตุ้ยุงตุ้ยุงหรือว่าไร้ยุงจะมาสอนให้เรื่องคลายเรื่องเนี่ยคอยสู่สู่นะเรื่องนี้นะนักเบาอาสู่นะเรื่องเตาโอ้น้องน่องเนี่ไม่มีเตาเห็นเนาะ เตาอบนันทิ้ง่ายกนออกเขาเขาขิดตุมยังอบเหล็มแล้วเลยนี่ถาเมืองดี่ยงเพิ่นว่าไงเพิ่งบอกอ้อันเตาอันเขาใส่ขีดตุ่มเปือไว้นะบ่แมนต้ชิเนี่นั่นอันเตาอบเนาะเมนทานกับชิ้งงามกวได้หลายคนีนอันนี้ไม่เอามาจากใช้ฉโนไม่หิดทานไม่หาซื้ออันนี้ไ้่เนาะโอ้ไม่แถวนี้เนาะเอาสู่ๆเนาะนังเนาะ ดีแล้วดีแล้วถ้าต้องเป็นคนไม่หงเื่อยว่าจะมาหิตไม่แบบไม่ไม่โคกนลำยังไม่ปลาไม่นนี้เลยนี่เนาะไม่ปลานี่ยบอกเออไม่อันนี้เนาะยังยังบโมีเนาะเห็ดเธอหนึ่งได้จัดสบเนาะมันก็อิงตามนั่นนี่นะแบบใหม่โมใหม่นี่เบมือนมึงกะมกงกะสามสามสิบเจ้าตาตาใหญ่เนี่กะในไยน์ บัตรไปขายนี่ขายสอบเท่าไรเดี๋ยวนี้มันสอบสามสิบมั้บใหญ่เว้าคือสอบน้อยสอบมันสอบเกี่ยวนะโอบปูนสอบสามสิบมันกับนั่นอยู่เนาะทานกันเลยหนักทั้งบากอยู่เลยเดี๋ยวนี้มันกัดห่อนแน่เป็นแม่นย่ำหนาวยิขายครอยู่เนี่ยหอยนางเว้ายังเหืหอยอย่างนี้มีตามทำต่อีกอัน ดีดีดีที่ฟังมากอะน้องเป็นคนคนดุเนาะคนคนขยันอยู่สัิญชิวากะดีแล้วที่ว่าเขาทามีแนวเห็ุดีกว่าเ้าเป็นคนแบบนั่งอยู่นอนอยู่เนาะมันไ่ได้เนาะคอยเห็ดคอยหาไปเนาะน้องเนาะไอทีมงานใครดีก็เป็นกําลังใจให้กลังใจให้เนาะมือหนาชีวิตได้นองทงชีวิตได้ชื่อช่งคนกันมันก็มีช่งกันบอน้องก็มีช่งกันบอโอน้องเก่งเก่งหลายน้องเก่งหลาย ที่ซ่องมันเนาะเดียวคื Facebook ช ột ช ột. อเฟซบุ๊กคนก็โชดโชดนี่แหละตัวยงว่าตุนยงว่าอยากมาเห็นนอ้องชงบ่เห็นจเตี้ยๆก็เลยพามาเบิ่งและเพิ่นเอิ้นเสียงเพิ่นได้กินนี่ได้ยินอยู่บ่กินนี <c oughs> ่เออตัวตัวนอนพักผ่อนหมนดแล้วดูนะครับนอนมากินดีนะนยังยังรับบวัวนั่นเนานะนอนใน,น,นเดียวหนึ่งเลยก็<า>ยาโทษเด้ที่บ้านอ่าขอโทษหลายเด้อมาลบกขวัญเนาะ ที่แหล่เนาะคนมีคนหักคนแพงเนาะแช่เที่ยวว,ว่หรอชี้ลายอะไรกันอยามันดอกอุดเอาอย่างนอนไงมีคนหักก็ดีคนมีคนชยางหรออืมเอนยอยู่เพ้่กนกบับบรรยากาศเจ็ดดีเนาะพื้นไฟกับมีมีคอบเบดมด้งเนาะคอบดไปผ้าอยังมีคอบเบิดเนาะนี่แล้วเปิดอยู<ฮ>่นะเปิดน้ำยังกับมีคอบเบิดเนาะโดยน้ำกับมีอืม ช่วงนี้แดดมันจะก้อนห่อนช่วงแรงๆหมดละสิดที่ช่วงพื้นเดือดกองแล้วช่วงกลางวันมันแดดกลางภาคอนเนาะเพราะว่าไปเข่าเพี้เตาผู้ที่เจ๊ขาดนอนนองทุ่มโดยโยอยู่ไกลใช้น้องให้ได่นนะเต่าท่าน้องอยู่ใช้โยไกลป่ะพู้ทั้งลมไปตื่นไกเติื่นโย้ไก่ตากข้าผ้าผ่านขอมมาผูกตากกันไปเบิ่งบ่บ่มื่อหนาซะสันแดดมันห้อนห้อนน้องกับเมื่อไงอยู่เออเลยเอาจะไปอยู่ไหน ไปกองพื้นอยู่โอ้มีเวลาโอกาสที่ว่าน้องมาเห็ดเต่าให้น้องมาสอนให้วิธีเห็ดไหนเนาะแมนนข่าวแบบนี้มวยเต่าแบบนั้นแนนเนี่ยลำบากเลยเห็ดเต่างางามเลยน้องเอ้ยไม่จะบม่ได้หาขี้เก็บขี้ด้อยเนาะตัวย่อแนนเนาะแต่ว่าจะได้เก็บก็มีอยู่อยู่ทีมงานเุานลาอยู่างนี้แนนเป็นพายขี้เก็บเป็นอาชีพด้วยขี้เก็บที่ทีมงานไทยดีงานไทยดีเอาเนาะดีใจลายแล้วมืึอนี้ได้มาพบมาพ่อกะ จริงจริงจริงเนาะนจริงเนาะมาดูอนเนาะไอ้พ่อกนบ่มอย่างมากราขอโทษน่องหลายๆเนาะที่มารบกวนเลยกะกะเข้ากะจากมาเห็นเพื่อนก่อนวานซากนเลยของผักของต้นกะไม่ได้เรียยังบ่ได้ถือว่าเพราะว่าไปเวียกมาไกยมาทางนี้ก็เลยว่าเออมาเวน้องทงว่ะเพราะว่าอายชุ่มอายกับไปเวียกต่างหากมาแล้วเลยอาจจะมือหนาจะมาจีเอาเนี่ยมาฝากน้องเพื่อนเนาะเจ้า เชียงมีเป oh, ็นวันไงบุญยากแข่งแด้ออดวันสบายเนาะอากาศมันฮ้อนเปลี่ยนเป็นแบบนึงฮ้อนแบบนึงหนาวอยู่เฮ็ดแต่เช้าอ๋อเนาะเดี๋ยวก่อแต่เช้าแต่วินทันทันเลยขึ้นมาจังบ่ฮ้อนเฮ็ดตอนเช้ากับตอนแรงเอาเนาะเช้าตอนแรงนี่ื่ไปตอนแรงตอนเช้าน่ะสิดีกว่าตอนแรงเนี่อากาศเย็นตอนแรงมันยังอ้าวอยู่คิดว่าเลยมันแบบบดบดมันเป็นอยังเนาะไปตอนเช้าประมาณแปดต่อโมงก็กลับมา เป็นอย่งไรตู่ยุงมาเจอตัวจริงเสียงจริงนองใจลายรู้สึกเป็นเกียรติเป็นเกียรตดยังยิงเนาะติดงานใช่ไหมยังสองตู้ผลประมาน้ำตู้ไหนแน่ยยังตู้ใต้ตู้กว้างผลค่าสีเข่าเนาะเมื่อหนาผ้าพิมพ์มาเด้อเมื่อหนาตู้ยุ่งผ้าพิมพ์มาตเต่านรำเด้อแมนเมนสิพาทีมงานมาเฮ็ดมือเดียวไม่แล้วนะจู่เจ้าแต่ว่าดินนี เพ็ดเตาทิ่ได้ยี่บดินนี่เนาะเมนแถวนี้เด้บนเพชรเตาก็ตังหัแมันยุดินม,ม,มันบม่ได้มักกอยเอาตุมันเป็นดินดากแล้ววะมันดินแบบเดียวกันบนน่เราอยู่คนกันเลยดีแบบนี้บ่เป็นดิน,นดินนึ่งแบบบนดินดินอยางนี้ดินดากอะไรนะแม่์เขาเป็นดินทร<ช>ายแบบนึงกับข้าวไร้ขัดากับเตกบนพามีเห็นดนิบนดินเป็นดินแบบไร้ตุยงมาจังสีเข็ดคักดินทรายแบบทรายขาวไร้ตุ เออเ о าว่า i f f จ r ส n c e s chamany height usion их suspense and 268το competitor is with me, Dim 있는데 th Physical ได้เปพยบองง20 compliment น Vine Yen Radio Being derivate from March 2015 My precious k h i ง task vizsiani mengon thviminit m ต n y c a m เ s inmmy b a s g น r o n CFK tu skogged on Mon roll commentings c o n n ้ c t i น g t ทำนี่กะรบกวนน้องเวลาน้องมาโดนเติบเนาะขอขอใจน้องเด้อหลายที่สลายเวลาออกมานั่งหลินน้ำเนาะยินดีเพื่อนกับพักพรอยู่ทางง่ายกะสิได้กับก้อนวานซะน้องเด้ออใไมมีโอกาสชิมาเยี่ยมอีกชิมาเยี่ยมอีกิมาเตาหอาให้ะกันมีโอกาสนะเอาสูดเดาน้องเนาะกำลังใจให้น้องทีมงานเราค่ายดีไายดี่กดกอดกันเลูกค่ะกอดกันบอสห้อนะตู้ห้อนะย้ำห่อนได้เนาะเอาให้กำลังใจน้องเด้อ ชูๆเนาะใส่รองใจให้ใส่รงใจให้เนาะแผลเบิ่งคักๆนี่ตู้ยุ่งกับน้องทุ่งหนาคล้ายๆกันเลยคล้ายบวกคดีและฉันออคือกันสมผมมันว่าค่ะคล้ายกันนี่สมผุ่มเมื่อนหรแล้วไม่ต้องคด้องรอดเก็มาเด้อเมื่อไหร่เนาะน้องก็อยากได้หยิบเะก็ได้ขอลาน้องทุ่งมอก่อนเด้อขอลาก่อนเด้อเมื่อก่อนเด้อขอลาก่อนเด้อเสร็จเด้อ